สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินขนมเนยกรอบจ้า เนยกรอบกรอบกรอบ เวลาไปตลาดซื้อกับข้าวแล้ว มันก็ต้องมีขนมมาฝากลูกเนาะจ้า ก็เลยได้เนยกรอบมากินนำจ้า กินในคลิป กินเลยเนาะจ้า ตอนแรกนึกว่าขนมทองม้วน แนมไกลๆจ้า แต่ลาวมีชื่อว่าเนยกรอบ รูปทรงสิเป็นแบบนี้จ้ะ หอมกรอบ หอมเนยจ้ะ แซ่บจ้า กรอบพร้อม มีหลายรสจ้า ตอนย่างไปร้านเพิ่นน่ะ เอ้ย แป้งมีหลายสี บ่แม่นหลายรส มีชาเขียว แล้วก็ชาโคมั้ง สีดำๆอ่ะ ไอ้รสออริจินอลมากจ้ะ ลองแป้งแบบนี้ก่อน ซื้อแปลกๆ ย้านลูกบ่กินจ้า <laughs> อุ้ย เพลินจ้ะ แซ่บ ย้านมันแตกเด้อจ้ะ ขอบิก่อนเด้อจ้ะ หอมหอมเนย เป็นพ่อเป็นแม่คนก็ต้องแบบว่า เห็นขนมก็นึกถึงลูกเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ซื้อมาฝาก อย่าว่าแต่เด็กน้อยเลยจ้ะ เฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาก็มักกินขนมเนาะจ้ะ ว้าว แซ่บจ้ะ แป้งบางกรอบ เนยกรอบ <laughs> มันกรอบเลยอะ กรอบลั่นเลยอะ โอ้ย แซ่บ หยุดบ่ได้ กินเล่นกินเพลิน เอาล่ะจ้า ลองไปหามากินเบิ่งเด้อจ้า ขนมเนยกรอบ แซ่บจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย